สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ และผานหกตาช้างนะคะ ราคาดีมากๆนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แล้วก็สภาพรถนี่คือเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดูสภาพใกล้ๆกันค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ รอยมาร์กอยู่ครบนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงาน สีตามสายเลสนะคะ ยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ ลูกค้า ใหม่ๆเอี่ยมๆนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะรถไล่สภาพสวยนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี หกหนึ่ง นะคะอ่าตัวนี้เป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ สะดวกต่อการใช้งานค่ะ ดูสีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมนะคะ รอยการใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ยางหน้าค่ะ ดอกเต็มนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ ดอกเต็มนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมๆนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังนะคะ อย่างที่แจ้งลูกค้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่นะคะ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ รถสวยมากค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดด้วยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ไปใช้นะคะ สภาพสวยเลย มาพร้อมผานหกค่ะ ผานหกใบเต็มนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ใบผานสวยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รุ่นใหม่ที่อยู่ในโชว์รูมในขนาดนี้นะคะ สภาพสวยๆเลย นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถโอนจองโอนมัดจำกันได้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบแน่นอนค่ะ โอนมัดจำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน บาทนะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ ใครสนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ รถสวยราคาไม่แพงนะคะ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด กันค่ะ รีบจับจองเลยนะคะ รถสวยนะคะ สภาพเดิมทุกจุดเลยสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ค่ะ